สนุกไหมคะ
สนุก จะหลับเลย ไอเลมเบอร์
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์
กล้วยตัวนี้มากที่สุดในโลกเลย มันจะหลุดง่ายตัวนี้
จ่าฝูงตัวนี้ คุณพ่อเหมือนขี่ม้าเลยอ่ะ
ไอ้เป๊ะ นั่งอยู่ก่อนนะ
โอ้ได้ยินเสียงหอบเลยคุณพ่อ
พ่อพ่อเอาหูปิดตามันเลย เดี๋ยวมันเห็นอะไร
ไอ้เป๊ะ ไอ้เพื่อนกินอาหารอยู่
ไม่ต้องเอ๊ะแล้วเดินไปแล้ว
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ ตัวใหญ่สุด
มันทำเป็นคนเลย
แรงเยอะสุด
ใหญ่เลย
ไงสุด
<laughs> คุณพ่อยังไม่สำเร็จเลยนะคะเราใช้วิธีการซูมนะคะเราแค่ส่งกำลังใจ เราไม่สามารถไปช่วยเหลืออะไรได้นะคะ เพราะเราก็กลัวค่ะ
เลมเบอร์มาลากเลย
โอเคสำเร็จเรียบร้อยอ่ะ พี่ระยาเป็นหน่วยกล้าตายนะคะงานนี้
สงสัยสงสัยตอนนี้ว่าต้องให้มันนอน
โอเคเรียบร้อย
ติดได้ค่ะ มันเก่งมันเก่งเรื่องวิชาการสู้อ่ะก็เลยนอนไม่ได้
ทำ
โอเค วันนี้มันถึงตาข้าแล้วข้าไม่ต้องกิน
ร้อนเคี่ยวอาหาร ยังเคี่ยวอาหารอยู่เลย
กำลังกินอยู่เหรอ
กำลังกินอยู่เลยงำ
เวลาเวลาเวลาเจ็บเราจะต้องกินก่อนเพื่อความฟิน
อ่ามันไม่มันไม่มันไม่ได้เลย
น้องจันรู้ไหมครับว่าเป็นยาอะไรที่คุณพ่อฉีดไว้อะ
ยาหลับยา
อ๋อที่ถือยาอะไรบ้างคะนั่นน่ะ
อันนี้มียาม่วง
ยาม่วงไว้ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อแล้วก็ อันนี้ยาถ่ายพยาธิ
ยาถ่ายพยาธิ
อันนี้ยาบำรุง
อันนี้ยาบำรุง
ของแพะทั้งสองคน
ของแพะใช่ไหมคะ อ่ะนี่นอกการช่วยเหลืออะไรบ้างครับลูก
ช่วยฉีดยาแพ้
ฉีดยาแพ้วันนี้ฉีดยาอะไรบ้างครับลูก
ฉีดยาบำรุงกับยาถ่ายพยาธิ
อ๋อเราจะทำสัญลักษณ์ว่ายังไงเราจะรู้ว่าตัวไหนฉีดแล้วหรือยังไม่ฉีดครับลูก
กากบาท
กากบาทหมายถึง
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วแล้วหลังจากฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธิเสร็จหลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อครับลูก
ตัดเล็บไม่แพ้
ตัดเล็บให้แพะเหรอครับลูกโอ้คุณพ่อกำลังล่อลวงมันแล้วโอเคขอบคุณครับลูกพี่ระยากำลังช่วยคุณพ่อทำอะไรคะลูก อ๋อกำลังดูดยาบำรุงอยู่ใช่ไหมคะ กี่ซีซีคะลูก ยี่สิบ หลังจากฉีดยาแล้วเราต้องทำอะไรต่อคะพี่ ตัดเล็บแพะไหนอุปกรณ์ตัดเล็บอยู่ไหนคะลูกนี่เหรอคะเป็นกรรไกรกรรไกรตัด อือฮึ โอ้โห
ยาวอย่างกับเล็บผีเลย
ต้องตัดเล็บให้แพะด้วย ดูเอาแล้วกัน ตัวไหนที่เราฉีดยาแล้ววันนี้นะคะก็จะทำเครื่องหมายข้างหลังไว้นี่ หลักๆวันนี้ก็ตัวผู้ฉีดยาถ่ายพยาธิ ส่วนตัวเมียก็ฉีดยาบำรุง มื้อเย็นก็จะเป็นยาสดนะคะยาบด ก็ยังมีฟาง ส่วนมื้อเช้ากับมื้อบ่ายก็ เป็นอาหาร มาช่วยกันเก็บขยะนะคะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ พื้นที่
ฮะอย่างนี้เหรอ
ตอนนี้ นี่เราก็เริ่มมาได้ พี่ระยา หนักไหมคะลูก
ไม่หนัก
เหรอ
เมื่อยแต่ว่ามันก็หนัก
เมื่อยเหรอคะลูก
แล้วก็ฟางมันหนักด้วย
อือฮึ
แล้วก็มีไม้อะไรประมาณนี้มันติดมันก็เลย แต่ถ้าไม่มีติดมันไม่เหนื่อยเลย ฟางไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่มันหนักอะ ถ้าไม่กี่อันเบาเว้งเลย
ช่วยกันทำปุ๋ยหมักนะคะ พี่ระยาเริ่ม advance ดูกอง ปุ๋ยหมักของเรา โอ้โห เริ่มได้กองใหญ่แล้ว อือหือ เก่งจริงๆเลยเด็กคนนี้นี่ โอ้เด็กคนนู้น เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นี่นะคะ เราก็ได้ กอง ปุ๋ยหมัก ขี้แพะและฟางของเรา
พ่อเม็ดนี้หนูยอมทิ้งนะ
เยี่ยมมากเลย
มันเขียวมันขึ้นที่เลยหรอก